It's a little bit too late. <laughs> So say good night for you. ปีนอะไรลูก เข้ามาไหมคะ เข้าไหมคะ เข้าไหมคะ เข้าค่ะ มา อ่ะอันนี้แป๊บนึง จะทำอะไรอยู่
เรียง
เรียนทำไมเดี๋ยวก็เอามาเละอีก
ก็เวลาเล่นกับลูกชายมันจะได้แบบกอไก่ขอไข่ไง
อัญญามาไหมลูก ใส่ชุดแบบนี้ชิวๆสบายๆเลยใช่ อันนี้ชุดอะไรนะมามี
ชุดอาบิ
ชุดอาบิก เย้ อุ้ย <laughs> อุ้ย <laughs> อัญญา มาเข้ามาข้างในดีกว่าลูกมาอยู่ด้วยกัน นะคะ <laughs> Elsa said, if you do live at this time, Daddy, then I can make star party. <laughs> Thank you very much, Elsa.
ทำไมอ่ะ
I think next time we should do like a appointment, something like that. So we message you first, then you will prepare
จริงเหรอ เธอจะลืมอ่ะสิ
for a live session. <laughs> I just kidding, okay?
You will forgot. You will forgot.
<laughs> I just kidding. ทำของเด็กมาขายหน่อยค่ะอยากได้ หมายถึงว่าเสื้อเหรอ
หมายถึงเสื้อไซส์เด็กนี่เหรอคะ ทำมาแล้วก็คือเราไม่คิดว่าใครจะเอาเสื้อแบบที่มันเป็นชื่อลูกเราไปใส่ให้ลูกตัวเอง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อุ้ย
อุ้ย เจ็บไหมอัญญา
อันนี้เล่นอีกไหมอ่ะ อีกอ่ะนั่งนั่งเล่นด้วย นั่ง อ่ะ ไม่เห็นเล่นเลย ง่วงแล้วมั้งกินหนึ่งเน้นไหมคะ ไอวาเอาเน้นไหมคะ
เอาเน้นไหมลูก
กินเน้นดีกว่า ปกติลงมาต้องกินหนึ่งเน้นก่อนหนึ่งรอบ อ่ะเดี๋ยววิไปเอาให้
เย้กินเน้นไหม เอาไหมคะ โอ้โหอัยวาก็ ไม่ใช่เล่นๆนะเดี๋ยวนี้ดู
สวย มันทำไมหน้ามันเหมือนคุณจะ
เป็นไงพี่นุชพาช่างไปไอ้นี่แล้วใช่ปะเขาขึ้นไปดูยัง แล้วใช้ได้ยังเนี่ย
ขนนมอยู่ไหน ยังไม่รู้ มันจะใช้ได้เลย
วันนี้พ่อไม่ได้ไปฟิตเนสแน่ๆใช่วันนี้ไม่ได้ไปอุ้ยระวังระวังระวังไม่เอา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  กลัวกลัวกลัว ไปไปไปถอยก่อน เจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บนะ เจ็บนะคะ
ตาปืนไงวะ สงสัยไอวาจะหลับแล้วมั้งเนี่ย
คนไหน
ไอวาตื่นตั้งแต่ที่เราออกจากบ้านนะ
สองสาวคนสวยขอกำลังใจให้ชาวเชียงรายที่ประสบภัยน้ำท่วมหน่อย
น่าสงสาร่มากเลยอ่ะไม่รู้จะช่วยยังไงเลยอ่ะ
ใช ช่วยไงก็ บริจาคไปจริงๆบ้านเราก็ไอ้นี่นะ
ช่วยสวดมนต์ภาวนาเฮ้ย
ปกติเวลาเอ้ยหนูเลีย เหรอ
มาไอเรื่องบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำเป็นเรื่องแบบปกติโดยที่มันไม่ต้องเอามา นึกออกไหม
เออ
เอาว่าคนไทยทุกคนก็ทำแหละช่วยอะไรได้ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูคนบอกไม่เอานะ เดี๋ยวดูคนบอกไม่เอาเน้นๆนะ
โทรศัพท์อยู่ที่พื้นค่ะโทรศัพท์อยู่ที่พื้นโทรศัพท์
โทรศัพท์ที่เมื่อกี้ลูกเอามาเล่นนะดิ
ไหน
อันนี้เหรอ
อ่า
อ๋อนี่มีคนเรียกเธอ
ป่ะ เอาเน้นไหม เอาเน้นไหมคะ
หมูอยู่ที่มามีไม่ต้องมาว่า
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังครับเดี๋ยวจะต้องไปไล่สาย
อ๋อที่เปิดได้เลย ไป เย็นๆไหมคะ พยักหน้า นี่ลูกใครเนี่ยเดินแบบ มือไขว้หลังเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยหลังทั้งคู่เลย ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่เลยค่ะโดนน้ำล้อมไว้หมดแล้วคุณซูก้า
2 3 jump
คุณ น้ำตาลใช่ไหม
มา 1 2 3 jump
ขอให้ปลอดภัยนะ
ไอวา
ถ้ามันต้องอพยพก็อพยพนะ
โอ้น้องไห้ อุ้ย
พวกของ ภายนอกทรัพย์สินอะไรต่างๆก็
จริงๆอุ้ยเป็นห่วงที่สุดคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมตอนปี54แล้วมันจะมีคนแบบว่าห่วงบ้านเนาะแล้วก็เฝ้าบ้านสุดท้ายโดนไฟช็อตอ่ะ
ถึงเวลาก็ เอา เอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนถ้าเผื่อเป็นไปได้ก็ออกมาจากตรงที่มันแบบอันตรายก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยว
ถ้าสมมติว่าแบบอยู่ในบ้านแล้วไฟเกิดดับขึ้นมาอย่าพยายามไปเปิดเลยนะ
พี่ฟ้ามาไม่ได้
น้ำท่วมใช่ไหม
น้ำท่วม
เอาเหรอ แล้วยังไงอ่ะ
พรมแดนธรรมชาติปิด
โรงแรม
แต่ตอนแรกเขาบอกเขาจะกลับวันที่15ไง
ใช่แล้วทีนี้เชียงราย
แล้วหนูมันจะตัวอ่อนเลยอย่างนี้ลูก
อันนี้แค่อ้าขาเหรอ
ที่
ไอ้ตัวเล็ก
ฝั่งนู้นน้ำท่วมด้วยแล้วก็ฝั่งทางเชียงรายทางอะไรนี้น้ำท่วม
มีคนบอกว่าไหนบอกไม่เอาไงอ้วน ไม่เอาหรอก
ลูกของกินเนี่ยถ้าเป็นขนมที่ไม่ใช่ข้าวนะ ไม่มีทางไงที่อ้วนจะปฏิเสธนะ ใช่ไหมคะ แล้วสวยนอนเลยไหมลูกหลับเลยไหมคะ หลับเลย หลับเลยนะ มีไปเปิดแอร์อยู่
ขอกำลังใจจากเด็กๆหน่อยค่ะน้ำจะท่วมบ้านแล้ว เด็กๆกินนมอยู่อะเอากำลังใจมาจากหมามีไปแล้วกัน
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ออยเดาว่าเป็นเพราะว่าจีนเขาปล่อยน้ำลงมาหรือเปล่า
แล้วหลายๆอย่างด้
ว่าเขากำลังจะปล่อยน้ำมาทาง
วยสภาวะอากาศน่ะมีแบบพายุมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ออยว่านะเดี๋ยวพอมันจบจากข้างบนนะมันก็ลงมาข้างล่าง กรุงเทพนั่นแหละก็ระวังตัวให้ดีเพราะตอนปี54ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เอาว่าสุดท้ายแล้วมันก็ท่วมไปหมดทุกคนแหละเพียงแต่ใครก่อนหลังนะ
ใช่
แต่ว่าก็
อุ้ย ทุกคน
เตรียมตัวกันไว้
ช่างเขาจะปีนขึ้นไป
เอาไปไล่จับ
<laughs> บันไดสูงมากเลยอ่ะเขาจะโอเคไหมเนี่ย
เฮ้ยเธอไปช่วยเขาหน่อยเลยเนี่ย
เราไปจับเขามาคนเดียวอ่ะพี่นุชไปหน่อยนะ
เขามาคนเดียว
พี่นุชไปช่วยพี่นุช
พี่นุชไปช่วยเขาหน่อย พี่นุชจะไปช่วยไหมวะ บีมเธอนั่นแหละไปผู้ชายไป
อ่า โอเคโอเค
อ่ะมามีอยู่ตรงนี้อยู่ยงเฝ้าลูกสาว ฝั่งพม่าน้ำท่วมหนักไม่ต่างจากแม่สายเลยค่ะคุณวรัญญา ทำไมน่ารักจังลูกดูทุกวันรักสุดๆคุณพรลพัฒน์นะคะ พม่าก็หนักพี่ฟ้าปลอดภัยนะคะคุณรัชนีนะคะ คือออยก็ไม่รู้ว่าพี่ฟ้าเขาอยู่ตรงจังหวะไหนของอุ้ยตายแล้วเขาปีนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเธอ แล้วเราเกี่ยวอะไรกันคะ เราไม่เกี่ยวค่ะเรากินนมค่ะ เราเกี่ยวไหมคะ เราไม่เกี่ยวค่ะ เรามานอนกินนมค่ะ กินนมไหมคะ พี่เขาปีนสูงไหมคะ สูงไหมคะ สูงมากไหมคะ มากเลยปีนลงมาแล้ว
เอา ใหม่ เอาใหม่ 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 เยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะเอาละเอาละเอาละ
<laughs> พูดอะไรอะไม่รู้ ดูเลย <laughs> คนนู้นง่วงละคนนู้นจะหลับละ อ่ะมา เราอะพูดเยอะไอ้อ้วน ปีนี้หนักมากๆเลยค่ะหม่ามี้มีร้านอยู่ที่อำเภอแม่สายมีบ้านในตัวเมืองเชียงรายน้ำท่วมหนักทั้งสองพื้นที่เลยค่ะตอนนี้เครียด มากๆอยากได้กำลังใจจากเด็กๆจังเลยค่ะคุณปุ้มปุ้ยนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้คุณปุ้มปุ้ยนะคะเข้าใจเลยว่าเครียดยังไงนะแต่ว่าออยก็คงไม่สามารถจะเขาเรียกอะไรล่ะรับรู้ถึงความรู้สึกทั้งหมดของคุณปุ้ยได้นะด้วยความที่มันก็ไม่ได้เกิดกับเราอะแต่ออย พอจะเข้าใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ใช่เพราะคุณปุ้มปุ้ยนะก็ ทุกคนเลยนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะตอนนี้ คุณธนยาพรนะคะส่งมา10ตัวขอบคุณนะคะ ดูทรงอัญญาไอวาน่าจะนอนนะเดี๋ยวออยไปเอาลูกนอนดีกว่า เผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวสองสาวก็เข้าโรงเรียนแล้วเหมือนพี่ๆใช่ เดี๋ยวออยไปเอา มามีงานที่9สุดกี่โมง วันที่29นี้งานอยู่ที่ประมาณ4 โมงนะคะ ที่ไหนอะสามย่านมิตรทาวน์4 โมงนะคะ โอเค โอเคอีกแล้วใช่ไหม TNP go to school today Elisa โอ้อัญญากินหมดแล้ว มันมีทำเสื้อ Happy Everyday ขายหน่อยค่ะอยากใส่เสื้อเหมือนเต้าแฝด โอ้เก่งค่ะเอาวางไว้ เอาวางไว้นะ เออเก่งค่ะดูซิกินหมดเกลี้ยงเลย เอาอีกไหมคะ หมดเกลี้ยงเลยเก่งไหมคะ <laughs> มามีเปิดกิ้งกล่องให้ดีกว่า เดี๋ยวมามีไปเอาเด็กนอนละ กิ้งกล่องไหมคะเปิดเพลงไหมคะ เอาไหมคะ เอาเต้นอะไรล่ะลูกนอนแล้ว อ๋ออีกเครื่องนี้มันเปิด มาเอานี้ไหมคะ เอานี้ไหมคะ ใช่สิต้องเข้ามาก่อน เข้ามา เข้ามามาเอาข้างใน หมดแล้วเหรอคะ เอาจุ๊บไหมคะ เอาจุ๊บไหมคะ เอาสี่โอเคโอเคโอเคอ่ะงั้นมามีไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ โปรชูกับวันที่9อีใหม่จัดให้หรือเปล่าคะใช่อีใหม่เขาจัดเองแหละ โอเคไปละ ขอบคุณทุกคนนะคะไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย